การติดตั้งกล้อง แอป Ycc สามหกห้า Plus นะครับ ขั้นแรกนะครับ เข้าไปเช็คที่ตั้งค่าก่อนนะครับ ว่า Wi-Fi ของเราเป็น ห้าจี หรือ สองจี ถ้ามี ห้าจี แบบนี้กดเลิกออกเลยนะครับ เลิกใช้ไปเลย แล้วใช้ Wi-Fi สองจี หรือ สองจุดสี่ เท่านั้น เข้าไปที่แอปนะครับ Ycc สามหกห้า Plus นะครับ กดบวกนะครับ เข้าไปที่กล้องสมาร์ทนะครับ สแกนโค้ดเพิ่มนะครับ กดติ๊กอุปกรณ์ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่ password Wi-Fi บ้านนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ให้ได้ระยะนะครับ จนกล้องมีเสียงตืด และกดว่าได้ยินนะครับ
Please wait for Wi-Fi connecting. Please wait for internet connecting.
เรียบร้อยนะครับ ตั้งชื่ออุปกรณ์
Internet connected. Welcome to use cloud camera.
ต่อไปติดตั้งกล้องตัวที่สองนะครับ อันนี้วิธีการใส่เมมนะครับ หงายทองแดงขึ้นนะครับ ปุ่มรีเซ็ตจะอยู่ข้างๆนะครับ ดันเข้าไปให้ล็อกนะ กดบวกบนขวามือนะครับ ติดตั้งเหมือนเดิมครับ กล้องสมาร์ท สแกน คิว อาร์ Code นะครับ กดติ๊กอุปกรณ์ ขั้นตอนต่อไป ทำเหมือนตัวแรกเลยนะครับ ใส่ password Wi-Fi บ้าน สแกนเหมือนเดิมครับ
ลังขาดเยอะป่ะ
มีเสียงตืดแล้วนะครับ
ก่อนที่เรายังไม่สั่งลังเราใช้กับอะไรฮะใช้ไหน
ใช้กล่อง ตะแคง
Please wait for Wi-Fi connecting.
กล่องอะไรเอ่ย
ตอนนั้นใช้เป็น M บวก
เอ็มบวกเรามีเยอะป่ะ
Please wait for internet connecting.
ตอนเนี้ย
ตะแคงตัวนี้ยังไม่ได้ลองกล่อง น้องขิง ดึก ขิง ยกลังให้ป้านุ้ยหน่อย
เรียบร้อยนะครับ ตั้งชื่ออุปกรณ์
เนี่ย ยกไปพ่อเก็บให้ป้านุ้ยหน่อย